ใครจะมารู้ ความทุกข์ที่เรามี
ร้องเหมือนไม่ใช่เป็นนักร้อง
ใคร จะมารู้ <laughs> ความเศร้าใจ ใครคนไหน ความทุกข์ที่เรามี ใครจะมารู้ ความเศร้าใจ เฮ้ย ดีไหมเพลงดีไหมคนดูฮะ <laughs> ชอบตากล้องชอบเปิดมุมลับของบ้านเลยนะเป็นมุมที่ขึ้นมานั่งแต่งเพลงให้ตอนนี้คือเราไม่ได้จับเครื่องดนตรีกีตาร์ไมโครโฟนเนี่ย 7-8 เดือนแล้วนะ ก็จะเป็นมุมที่ผมมานั่งร้องเพลงให้กับต้นเฟื่องฟ้าจะมีพวกนกกางเขนตอนเช้าเนี่ยได้ฟังแล้วก็แต่งเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเสร็จไป1เพลงในรอบ7 เดือนชื่อเพลงใครจะมารู้ความทุกข์ที่เรามีนะครับแต่คือมันออกไปไหนไม่ได้ตอนนี้มันโควิดนะผมก็ลองมาพักหัวจิตหัวใจด้วยการเขียนเพลงให้ต้นไม้ใบหญ้าฟังแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วผมก็เลยเอาเพลงใครจะมารู้ความทุกข์ที่เรามีเนี่ยมาร้องให้กับยอดไม้อะไรฟังเป็นรอบสุดท้าย
แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเอาแบบกีตาร์มาเล่นตอนวันนี้ตอนนี้อย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่าทำไมพี่ถึงจะต้องยุติการมานั่งแต่งเพลงให้กับต้นไม้ใบหญ้าตรงนี้ฟังแล้วหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่กลับมาเศร้าใจแบบเดิมที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย อาชีพมันไปต่อลำบากจังเลยนะครับง่ายกว่านั้นเลยนี่คือศูนย์ฝึกวิชาชีพในรอบเป็นปี กลับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะพาคนดูทุกคนนะครับไปรู้จักกับอาชีพใหม่ๆไม่ใช่อาชีพร้องเพลงให้กับต้นเฟื่องฟ้าฟังแต่เป็นอาชีพที่เกิดจากการแชร์ความถนัดของเราเองนี่แหละครับซึ่งผู้ที่สร้างสรรค์แพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับก็คือ AP บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่พัฒนาที่อยู่อาศัยแนวหน้าของประเทศนั่นเองนะครับง่ายเลยคือตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ต้องตั้งใจฟังนิดนึงครับ AP เขามีโครงการ AP Neighbor Service เพื่อนบ้านเพื่อคุณเขาสร้างขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยแชร์ความถนัดที่มีอยู่ในตัวเราให้คนอื่นได้เห็นให้คนอื่นได้รู้จักเช่นอะไรบ้างร้องเพลงเรื่องดนตรีได้เรื่องความถนัดทางการถ่ายภาพจัดแสงจัดไฟตัดแต่งต้นไม้มีหมดเลยแล้วมีมากกว่าที่คุณคิดมีมากกว่าที่ผมคิดซะอีกมีเยอะเลยสร้างรายได้สร้างความสัมพันธ์แล้วก็สร้างความมีชีวิตชีวาให้เกิดขึ้นครับภายใน community ของคุณภายในชุมชนรอบๆของคุณดีจะตายถ้าอธิบายแล้วยังไม่เห็นภาพผมจะพาไปดูแบบละเอียดกว่านี้นะครับศูนย์ฝึกวิชาชีพวันนี้พาไปแนะนำอาชีพใหม่ แชร์กันเลยแบบ New Normal มันมาถึงวันที่เรามีเว็บไซต์หรือว่าจะเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมว่านี้น่าสนใจมากเลย เขาชื่อว่า AP Neighbor Service เพื่อนบ้านเพื่อคุณ นี่คือเว็บไซต์นะฮะ www.apneighborservice.com นะครับ ในเว็บเนี่ยเขาก็จะมีผู้คนมากมายที่ล้วนเอาความถนัดมาให้เราช็อปกันนะครับ รวมถึงแชร์ความถนัดของตัวคุณเองก็ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นทั้งการช็อปและทั้งการแชร์นะครับ ความถนัดของคุณมีความหมายสร้างเป็นรายได้ได้แบบ next door economy นะครับ หรือว่าระบบเศรษฐกิจแบบจุนเจือ เป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนใน community หรือว่าในสังคมของเราเองครับ ฟังแค่นี้คอนเซปต์ดีมาก เรามาไล่ดูไหมว่าแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยในหมู่บ้านของพวกเราเนี่ย เขาทำอะไรกันบ้าง มีหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะผมไล่หมวดอาชีพก่อนนะ บ้านและสวนดนตรีศิลปะอาหารเครื่องดื่ม สัตว์เลี้ยง ภาพวิดีโอและสื่ออื่นๆ ความงามความรู้รถยนต์ กีฬาและสุขภาพ ซ่อมแซมและบริการ แค่นี้ก็เยอะนะยังมีอื่นๆอีก แล้วนี่สำคัญมีคุณโบกี้ไลออนด้วยเหรอ รับร้องเพลงสร้างความสุข พร้อมไปร้องเพลงอวยพรวันเกิด หรือเซอร์ไพรส์ในโอกาสพิเศษให้คุณถึงบ้าน แล้วก็มีรายละเอียดของเขานะ ราคาเท่านี้เวลากี่นาที กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไป แล้วเขาก็บอกพิกัดด้วยว่าเขาอยู่ที่บ้านกลางเมืองราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ช็อปเลยกดปุ๊บโบกี้ไลออนไปหาคุณที่บ้าน พร้อมมอบความสุขด้วยเสียงเพลงเอ้ยเข้าท่ายังไม่พอเผื่อคุณอยู่บ้าน แล้วคุณอยากสัก ได้ไหมได้ มันมาถึงวันที่พี่กอล์ฟเนี่ยนะครับจริงพี่กอล์ฟนี่เป็นช่างสักที่ร้านเขานี่ชื่อเสียงโด่งดังนะ เริ่มต้น 1,000 บาทเขาก็จะพร้อมไปสักให้คุณถึงบ้านเลย โอ้เลยเชื่อ อันนี้ดูเร็วๆก่อนนะเขาก็สามารถเดาด้วยนะว่าคุณสนใจอะไรนี่ ตัดผมไหมกับคุณอานันท์หรือช่วงนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลังมา คุณชวิกาสอนไถเซิร์ฟสเก็ต
แล้วถ้าพี่จะช็อปแบบสักหนึ่งอาชีพพี่จะช็อปอะไรคะ
คือถ้าจะช็อปสมมติจะช็อปมาสักแต่ตอนนี้มันอาจจะดูมันก็พี่ก็ไม่ได้ถนัดเรื่องสักด้วย จริงๆโบกี้ไลออนนี่ก็ชอบเพลงเขาหลายเพลงนะ แต่ถ้าจะวันนี้ก็ไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันสำคัญอะไรของพี่ด้วย ไม่รู้ว่าถ้ามันไปถนัดแล้วมันเดี๋ยวมันลำบาก เอาอันนี้ดีกว่า พี่ว่าน่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าไม่มีโอกาสแบบมีสัตว์เลี้ยงของตัวเอง มีน้องหมาน้องแมวน้องหมูอะไรก็ว่าไปนะครับ คุณกมลรัตน์เขาบอกว่าเขาเก่งเรื่องฮีลใจด้วยสุนัขนี่คือความถนัดของเขาเหรอ เจ้าของน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้สุดน่ารัก น้องเจมส์ขวัญใจทุกเพศทุกวัยพร้อมให้ยืมน้องไปเดินเล่น เป็นเพื่อนเล่นผ่อนคลายจิตใจ คนดูมันมาถึงวันนี้จนได้ มันมาถึงวันที่คุณไม่ต้องเลี้ยงหมาเองอะ่ะ คุณกมลรัตน์นี่คือจุดประกายสาขาอาชีพให้ผมเลยนะ เพราะบ้านผมนี่มีช่วยเหลือนะ โกลเด้นใช่ไหมแล้วก็มีโอโซนหมาอายุเยอะซึ่งนิสัยดีอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งอาชีพผมได้นะเช่นใครอยากจะทำบ้านที่เรียบร้อยให้พังก็เอาช่วยเหลือไป300 บาทสบายๆเลย
ค่าเช่า300
เช่า300 แล้วค่าซ่อมน่าจะ30,000นะครับเดี๋ยวทีมงานนะครับต่อสายคุณกมลรัตน์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าไหนๆศูนย์ฝึกวิชาชีพกลับมาในวาระนี้เนี่ยเราต้องคุยกับเขาให้ได้ว่าแรงบันดาลใจในการที่เขามาทำอาชีพฮีลใจด้วยสุนัขฮีลใจคนอื่นฮีลใจเพื่อนบ้านด้วยสุนัขเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วไม่แน่ผมเองหรือคนที่ดูอยู่อาจจะต่อยอดไปเป็นอาชีพใหม่ของพวกคุณก็ได้นะครับโทรเลย
ค่าซ่อม
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมากๆครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่รัฐได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ครับพี่รัฐครับข้างๆนั่นใครฮะ
เป็นลูกของตัวที่ถ่ายในเว็บค่ะ
ลูกของตัวที่ผมเห็นในหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมแสดงว่าที่บ้านเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหม
น้องโฮปใช่ใช่ค่ะ มีห้าเลยค่ะ
มีห้าเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหงั้นบ้าน3ห้องนอนไม่พอแล้วนะคือบ้านนี่ต้อง5ห้องนอนนะเพราะเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาเป็นหนุ่มเขาต้องแยกห้องนะคือวันนี้คือถ้าไม่มีทาง AP ถ้าไม่มีทางพี่รัฐปรากฏตัวขึ้นบนโลกเนี่ยผมเองไม่รู้จะเอารายการศูนย์ฝึกวิชาชีพที่ผมรักมากๆกลับมายังไงเพราะออกไปถ่ายทำลำบากมากเลยครับแต่พอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วผมก็เลื่อนดูในหน้าเว็บไซต์ของเขาอ่ะนี่คือบริการนี่คือ
ค่ะ
skill ที่ผมรู้สึกว่าผมต้องขอคุยด้วยหน่อยว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงฮะ
ปกติอะค่ะก็คือจะมีเพื่อนแวะเวียนมาที่บ้านนะคะมาหาน้องหมาเนี่ยค่ะ ก็เพื่อแบบว่าเขาอยากจะมาพาหมาไปจูงเล่นตามบริเวณสวนสาธารณะของหมู่บ้านนะคะเขาอยากจะมาพักผ่อนใจประมาณเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าขอแวะมาเยี่ยมแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอยู่คอนโดเพื่อนบางคนก็เหมือนแบบว่าอยู่กับครอบครัวใหญ่อะค่ะไม่สะดวกที่จะเลี้ยงประจวบเหมาะกับว่าแบบว่าทาง AP เขามีโครงการนะคะที่ สนับสนุนให้เอาความถนัดของเรามาทำให้เป็นเกิดอาชีพขึ้นก็เลยได้ไอเดียว่างั้นเราก็ลองเอาน้องหมาของเราเนี่ยไปฮีลใจให้คนอื่นดีกว่า
คือเท่าที่ผมอ่านมาแล้วก็ได้ฟังในคอนเซปต์เมื่อกี้คือกุศลใหญ่มากเลยนะเพราะว่าบางคนน่ะเขาเลี้ยงไม่ได้จริงๆอ่ะด้วยพื้นที่ที่จำกัดหรือว่าที่บ้านอาจจะมีใครแพ้เป็นภูมิแพ้อะไรก็ว่ากันไปครับนี่คือพี่รัฐเนี่ยมอบความสุขให้กับคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยนะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
มีคนได้ทดลองช็อปไปจริงๆหรือยังฮะ
อ๋อมีแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนแบบว่าเอ้ย ความถนัดของเราจะช่วยคนอื่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีคนมาช็อปแล้วก็อย่างเช่นนะคะเพื่อนข้างๆบ้านเนี่ยแหละค่ะเขาก็มีลูกเล็กเหมือนกันประมาณ2 ขวบกว่าแล้วก็เขาไม่สะดวกที่จะเลี้ยงสุนัขอะค่ะก็เลยเหมือนแบบว่ามาขอเล่นกับน้องหมา กลายเป็นว่าหลังจากที่มีโครงการเนี้ยค่ะทำให้เราเหมือนสนิทกับเพื่อนบ้านมากขึ้นได้พูดคุยกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วเราต้องไปด้วยไหมหรือว่าเราสามารถแบบปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่ง
ก็มีทั้งสองกรณีนะคะก็คือเราเหมือนด้วยความที่เป็นสายพันธุ์ไซบีเรียนนะคะเขาก็จะแบบว่าเป็นมิตรอยู่แล้วเราก็รู้นิสัยลูกของเราแต่ละตัวค่ะก็ สามารถที่จะบอกเพื่อนบ้านก็คือมีทั้งการที่เราเดินตามเขาไปด้วยถ้าเขาแบบไม่สบายใจที่จะไปเดี่ยวๆอะค่ะหรือจริงๆถ้าเขามาหลายครั้งแล้วอะค่ะสามารถที่จะพาไปด้วยตัวเองเป็นการส่วนตัวได้ค่ะ
อ่า
เนื่องจากว่าสวนสาธารณะของหมู่บ้านเนี่ยเหมือนค่อนข้างปลอดภัยค่ะมี
ครับ
รั้วหมู่บ้านชัดเจน
ครับ
ก็เลยทำให้เราสบายใจที่จะ ให้น้องหมาไปกับเขาเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ
มันก็จะไม่ได้ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุรถราอะไรที่วิ่งเร็วมากเพราะเราอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามได้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่จะมาทำการดูแลใจฮีลใจด้วยน้องหมาเนี่ยทำอะไรมาก่อนก่อนที่จะมีโควิดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
แต่ก่อนเป็น detail ยาค่ะแล้วก็พอดีคุณพ่อป่วยลาออกมาดูแลคุณพ่อค่ะคราวนี้ก็เลยไปเรียนแฟชั่นดีไซน์ค่ะเพิ่งจบตอนช่วงโควิดมารอบแรกเนี่ยแหละค่ะ
ครับ แล้วบริการฮีลใจด้วยน้องหมาเนี่ยจริงๆมันก็แปลว่ามันมีผลกระทบจากเรื่องโควิดมาด้วยป่ะฮะที่เราก็มาหาอะไรทำหนุกๆป่ะ
อ๋อ ค่ะจริงๆเลี้ยงน้องหมามานานมากแล้วค่ะก็คือก่อนจะมีโควิดอีกอะค่ะแต่ว่าช่วงที่มีโควิด1-2 ปีมาเนี้ยก็วิกฤตมากนะคะเหมือนเราใช้ชีวิตได้ลำบากขึ้น
ครับ
แล้วก็ต้องอยู่บ้านตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรที่มัน รู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นอยากใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยประจวบเหมาะกับโครงการของ AP เนี่ยค่ะรู้สึกว่ามันเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้มากกับการที่เอาความถนัดของเราสิ่งที่เรารักเนี่ยมาแชร์ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ได้แวะไปช็อปของคนอื่นเขาบ้างหรือยัง
มีเล็งไว้เป็น10เหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากที่จะได้ช็อปในสิ่งที่เราไม่ถนัด นะคะแล้วก็นอกเหนือจากสิ่งที่เราไม่ถนัดของตัวเราเองเนี่ยมีเล็งให้กับน้องหมาด้วยค่ะเพราะว่าน้องหมาเนี่ยเหมือนเป็นสัตวแพทย์อะค่ะที่อยู่โครงการใกล้เคียงกับเรา
อะไรอ่ะ อ๋อ
เขารับปรึกษาแล้วก็รับฝึกสอนน้องหมาด้วย
คือผมเองก็เลี้ยงน้องหมาเหมือนกันคราวนี้
ค่ะ
ขนาดผมเลี้ยง2ตัวนะยังดูแลกันแบบโอ้โหปวดหัวในบางทีนะครับมีวิธีหรือเคล็ดลับอะไรหน่อยไหมเผื่อว่าคนดูเขาดูอยู่แล้วก็อยากจะเอ้ยเรามีหมาน่ารักน่ารักดูแลยังไงดีที่บ้านเราเองเนี่ย
ค่ะ คือเขาด้วยสายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้อะค่ะเขาก็จะพลังงานเยอะแล้วก็จะชอบวิ่งออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็คือจะพาเขาวิ่งทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะก็คือแม้วันฝนตกแดดออกหรือว่าแม้กระทั่งวันที่เรายุ่งมากๆก็คือยังไงก็ต้องมีเวลาให้เขาทุกตัวค่ะกับเคล็ดลับอีกอันนึงที่เราจะท่องไว้เสมอเลยก็คือว่าเราต้องไม่เสียใจในวันที่ จากลากับเขาแล้วค่ะมันทำให้เหมือนเราสามารถที่จะเลี้ยงเขาที่จะเหมือนมั่นใจว่าเราให้ความสุขเขาเต็มที่ที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะแล้วก็สำคัญเลยตอนนี้นะครับคำถามสุดท้ายของพี่รัฐได้ไหม ผมเป็นตัวแทนจากการประเมินความพึงพอใจของทาง
ค่ะ
AP นะครับคุณลูกบ้านครับคุณ รู้สึกอย่างไรครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
รู้สึกประทับใจมากนะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆจาก AP มากๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเหมือนเราได้นำสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรารักออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นอาชีพเล็กๆน้อยๆได้ในช่วงที่แบบสถานการณ์ที่มันเคร่งเครียดในตอนนี้นะคะ แถมเหมือนแบบ เรายังได้สังคมที่ดีกับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันในหมู่บ้านเดียวกัน หรือว่าในเครือ AP ด้วยกัน แล้วก็ได้รายได้เล็กๆน้อยๆจากน้องหมาด้วย ได้เห็นศักยภาพที่เขาสามารถที่จะ ทำให้เราได้ด้วย
นี่คือถือเป็นการช่วงจังหวะกตัญญูของน้องหมาเลยนะนี่คือเขาหารายได้เข้าบ้านดูแลตัวเองดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะช่วยหาค่าขนมอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย ได้เลยครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณที่ได้สนทนานะครับดีใจที่ได้รู้จักลูกบ้าน
ค่ะ
AP ต่างๆนานาที่เขาเนี่ยน่ารักแล้วก็ดูแลกันไปเองในช่วงภาวะแบบนี้ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวพอมันคลี่คลายขึ้นเดี๋ยวมาพบมาเจอกันมาขอความรู้เดี๋ยวผมขอความรู้เพิ่มอีกนะครับรอติดตามร้านเสื้อผ้าในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ได้ค่ะ โอ้ขอบคุณมาก
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนที่บ้านแข็งแรงนะครับ
เช่นกันนะคะ
ได้เลยครับ
คุณว่านแล้วก็ครอบครัวแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับฮ่งๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยคนดูคือทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วบางทีการที่เราจะต้องมาคิดงานใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องเริ่มจากจุดที่มัน เล็กนิดเดียวเองเริ่มจากการคิดกันเองในบ้านหรือคิดคนเดียวบนโต๊ะทำงานนะครับก็เมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าเปลี่ยนงานหนึ่งงานไปเรียนหนึ่งอย่างเพื่อจะทำอีกสายงานหนึ่งแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าด้วยสถานการณ์นะครับก็ต้องกลับมานั่งคิดเอาเรื่องเล็กๆมาขยายผลก่อนนะครับก็ตอนนี้ผมเองเนี่ยคุยปั๊บนี่ได้ไอเดียเลยคือเดี๋ยวถ้าไปทำฮิวใจด้วยสุนัขเดี๋ยวไปทับลายกันไงไปแข่งเขาไม่ได้เพราะเขามี5ตัวเราฮิวใจสุนัขด้วยคนไหมกับเฟสเลย หมาบ้านใครเหงา ติดต่อเราสิครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเอานี่มีพี่มีทิวไปนั่งล้อมเว้ยเป็นไงเราบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับหมาเหรอ
คุยกับหมาครึ่งชั่วโมง300 บาท
ดูสิ
ใครจะจ้างดูซิอย่าไปทำอย่างนั้นเอาเรื่องจริงๆจังดีกว่าคือเมื่อกี้ผมเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีตัวอย่างที่ดีครับสอนร้องเพลงเด็กสอนเปียโน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รับซ่อมคอมวางระบบรับเดินสายไฟนี่แหละเราถ่ายกันคราวที่แล้วเราจ้างเขามาแป๊บเดียวเนี่ย300 บาทจากเซ็นทรัลรังสิต
สรุปหน่อยพี่จะแชร์ความถนัดของตัวเองด้วย
หนึ่งก็คือฮีลใจหมาด้วยคน บริการโดยผมกับทิวอีกอันหนึ่งเล่นเกมก็ได้ ถ้าคุณเหงาชวนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ว่างเล่นเกมอย่างเกมบางอันมันต้องเล่น4คนขึ้นไปเฮ้ยมี3คนชวนเลยสบายมากบริการแต่100 บาทถึง10,000 บาทถ้าคือจะเล่นแล้วให้ผมแพ้เนี่ย10,000 บาท เพราะว่าบางทีมันจะค่อนข้างเล่นเราฝึกมาดี เราฝึกซ้อมเราอะไรมาก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าอยากเล่นแล้วก็ให้ผมชนะเนี่ยก็ผมก็ไปเล่นสนุกสนุกกับคุณดีกว่าคิด100 เดียวเป็นค่าแบบค่าไฟถ้าฟังแล้วตรงนี้ได้สาระมาทั้งหมดตรงเมื่อกี้คือไม่ได้นะครับแต่สำหรับลูกบ้าน AP ทุกคนและบุคคลทั่วไปด้วยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับได้ที่ www.apneighborservice.com นะครับหรือสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆและเรื่องราวที่น่าสนใจได้ที่ #นะครับ AP THAI แล้วก็ #นะครับ AP Neighbor Service นะครับแล้วถ้าใครมีความถนัดเจ๋งๆเท่ๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ที่ไหนคอมเมนต์ข้างใต้เนี่ยที่คุณดูอยู่เชิญวันนี้นะครับขอบคุณ AP อย่างงดงามนะครับเขาทำให้ผมเนี่ยได้เอารายการศูนย์ฝึกวิชาชีพที่ผมนึกกันอยู่นานมากว่า จะกลับมายังไงในภาวะแบบนี้เราออกไปสัมภาษณ์เชฟก็ไม่ได้จะไปแล่ปลาเหมือนเดิมก็ลำบากนะครับแต่ความเป็นจริงคือเรานั่งเราช็อปแบบนี้เราก็ติดต่อคุยกับเขาได้เลยแล้วก็ทำได้อีกตั้งโอ้โหนี่เป็น100เทปเลยนะครับขอบคุณมากนะแล้วผมก็คิดถึงรายการนี้เหมือนกันนะครับใครที่ คอมเมนต์ในด้านที่แบบว่าคิดถึงรายการศูนย์ฝึกขอบคุณมากนะเดี๋ยวจะหาช่องทางกลับมาส่วนวันนี้เนี่ยผมเจอแล้วว่าผมควรจะทำอะไรต่อไปนะครับผมเจอร้านที่เหมาะกับผมเหลือเกินนี่ฮะแก้ทรงเสื้อผ้าตัดเย็บเสื้อผ้าประไพพิมพ์ไทยประยูรรับแก้ทรงเสื้อผ้าเช่นตัดขากางเกงกระโปรงเสื้อตัดเย็บเช่นเสื้อเชิ้ตกระโปรงกางเกงเฮ้ยการอธิบายเขาก็สนุกแล้ว <laughs> คือคนเรามันมีเสื้อกางเกงกระโปรงอะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะสั้นมันจะไม่น่าสนใจนี่ก็คือเป็นเล่นวาจานะครับรับแก้ทรงเสื้อผ้าเช่นกางเกงกระโปรงเสื้อแล้วก็รับตัดเย็บเช่นเสื้อกระโปรงกางเกง
มันจะได้ครบสองบรรทัดไง
อาจจะได้เป็น description ที่ค่อนข้างดีนะครับคุณประภัยพิมพ์ไทยประยูรเดี๋ยวคุณเจอผมพบกันกับศูนย์ฝึกวิชาชีพหนหน้านะครับวันนี้ผมเอากางเกงไปแก้แป๊บหนึ่งทั้งกางเกงกระเป๋ากระโปรงกระโปรงกระเป๋ากางเกงสวัสดีครับ